สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะเจอกันกับผมอีกแล้วเช่นเคยฮะทุกคนครับการเปลี่ยนค่ายย้ายทีมของท่านเซอร์ในคราวนี้ก็คือในปี 2025 ปีหน้าเนี่ยนะครับแน่นอนว่าการไป Ferrari เนี่ยไม่ใช่ว่าจะไปแล้วนะฮะจะรู้จักใครที่ไหนยังไงไหม มันรู้จักอยู่แล้วนะครับแน่ๆแหละอย่างน้อยๆก็เป็นลุงเฟส ท่านเซอร์เขาอยู่วงการมานานไล่ตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่มาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่จะครั้งหนึ่งนะฮะเคยร่วมงานกับคนนั้นคนนี้มาบ้างเคยรู้จักมาคุ้นกันมาเนี่ยไป Ferrari ก็จะมีอยู่ หลายคนเหมือนกันนะครับที่รู้จักที่เคย อยู่ในสถานะของร่วมงานกันในเมื่อก่อนมาเนี่ยแต่นะครับตำแหน่งที่เราลุ้นมากกว่านั้นนี่ก็คือตำแหน่งวิศวกรคู่ใจที่เรียกว่าคุยผ่านวิทยุแล้วให้เราได้ยินเสียงเขานั่นก็คือปีเตอร์บอนิงตัน หรือเราจะเรียก <coughs> เรารู้จักเขาใน nickname ว่าเป็น Bono เนี่ยนะครับจะไปไหมล่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าจะไปไม่ไปยังไงพยายามไปดูนะยังไม่มีการยืนยันแต่มันเร็วไปนะครับถ้าบอกไปหรือไม่ไปเนี่ยมันก็คงจะดูไม่งามนะฮะถ้าจะรีบมายืนยันในตรงนี้เพราะว่ายังคงเหลือการทำงานที่ Mercedes เนี่ยอยู่นะฮะอีกตั้ง1ฤดูกาลเต็มๆใช่ไหมล่ะ แต่เรื่องนี้นะครับไม่ว่าเจ้าตัวจะอยากไปหรือไม่อยากไปอย่างไรเนี่ย อันนี้ยังไม่รู้นะฮะที่บอกไปเนี่ยแต่หัวเรือใหญ่โตโต้โวฟนะครับออกมาบอกแล้วนะฮะว่าจะต้องมีการคุย นะครับก็คือคุยแล้วแต่คงยังไม่ได้คุยรายละเอียดกัน ว่าจะยังไง นะฮะ ก็คือยอมรับว่าแจ้งกันไปคุยกันไปตามหลักตามอะไรไปแล้วนะฮะแต่ จะตัดสินใจไปหรือไม่ไปนั้นผมเข้าใจว่าในตอนนี้ยังไม่มีการคุยแต่โตโต้บอกว่ามันก็คงจะต้องคุยแล้ว ดูท่าทางนะผมเดาใจโตโต้นะฮะเดาในหัวเขาเนี่ย ผมคิดว่า หมายถึงว่าโตโต้เนี่ยคิดว่าน่าจะไม่อยู่แหละน่าจะไป นะฮะดูฟังดูแล้วเนี่ยคือถ้าย้อนหลังไป เอาเป็นใครก็ได้แล้วกันนะครับไม่ได้ยกตัวอย่างมาละแต่พูดลอยๆไปเลยเนี่ย ตำแหน่งนี้มันถือว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญนะแล้ว นักแข่งแต่ละคนไม่ว่าคุณจะเป็นอดีตแชมป์โลกเป็นอะไรที่ผมไปดูมาอย่างเงี้ยอย่างชูมาเกอร์อย่างอลอนโซอย่างหลายๆคนเนี่ย เขาก็ต้องมีติดสอยห้อยตามไปนะฮะเขาไม่ไปแบบว่าโดดๆเดียวๆหรอก ยิ่งเป็นเนี่ยตำแหน่งที่จะต้องคุยจะต้องอะไรตรงนี้กันเนี่ยมันถือว่า มันไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะครับที่จะ มาทำงานร่วมกันในตรงนี้ที่จะมา set zero ใหม่ในค่ายใหม่ โอเคถ้าคุณอยู่ใน Mercedes เนี่ยผมเปรียบเทียบสถานการณ์สมมติให้ดูถ้าคุณอยู่ใน Mercedes แล้ว วันหนึ่ง Bono ออกไปอย่างเงี้ย แล้วคุณอาจจะหาคนอื่นมาได้อยู่นะครับมัน ผมว่าถ้าเทียบเป็นระดับความยากความง่ายเนี่ยนะถ้าคุณยังขับรถทีมเดิมอยู่เนี่ย ผมว่าไอ้ตรงนี้มันก็ยังดู soft กว่าแต่นี่คุณไปนะครับใน ทีมใหม่เลยไป Ferrari อย่างเงี้ย แล้วคุณจะต้องไปเริ่มตรงนี้ใหม่หมดเลยเนี่ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องเหตุผลเรื่องความมั่นใจเรื่องอะไรด้วยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งทุกคนครับสองคนนี้หมายถึงท่านเซอร์กับทาง Bono เนี่ยเขาร่วมงานกันมาอย่างยาวนานผมว่าเขาเป็นคนที่รู้ใจกันในระดับที่พอสมควรนะ ใครที่ ติดตามแล้วก็ฟังระหว่างเขาคุยระหว่างอะไรกันคือมันจะมีลูกล่อลูกชนมันจะมีอะไรต่างๆที่แบบว่าสื่อสารกันออกไปเนี่ยเหมือนเรารู้นะครับมันไม่ใช่บอกว่าเฮ้ย ถ้าแบบ เอาเป็นภาษาบ้านๆหน่อยก็คือเหมือนประมาณว่ามองตารู้ใจอ่ะพอเอ่ยออกมา2 คำ 3 คำรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจแล้วอย่างเงี้ยมันจะเป็นประมาณนั้น ดังนั้นถามผมส่วนตัวผมว่าผมคิดนะคิดคนเดียวเองเนี่ยว่าผมว่าไม่รอดนะว่าจะน่าจะไป คือ ที่ยังไม่รู้เนี่ยว่าจะไปไม่หมายว่าเขาจะเต็มใจหรือเปล่าตรงนี้ยอมรับว่าไม่รู้แต่ ท่านเซอร์เนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ต้องหาทางอ่ะ ยังไงก็ต้องหาทางกล่อมให้ไปขอเดาใจท่านเซอร์ไว้แบบนี้ ขอเดาใจโตโต้โวฟว่าโตโต้คงจะรู้นะครับว่ายังไงก็คงต้องไปไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตามขอเดาใจโตโต้ไว้อย่างนั้น แล้วท่านเซอร์นี่เดาใจไว้เหมือนกันว่ายังไงก็ต้องเอาไปด้วย แต่ที่ Bono เขาจะไปหรือเปล่าเนี่ยไม่กล้าที่จะคิดจริงๆฮะตรงนี้ว่าเขาจะเต็มใจไม่เต็มใจยังอะไรยังไง การย้ายนะครับไปอยู่ในอิตาลี ย้ายงานไปมันก็ไม่ได้ว่าไปฝังลึกอยู่ตรงนั้นหรอกก็อย่าลืมว่างานของเขามันก็ต้อง ไปทุกสนามอยู่แล้วใช่ไหมฮะถ้ามองตรงนี้นะ โอเคแต่คุณอาจจะบอกว่าเราอาจจะมองเฮ้ยโอ้โหเนี่ยย้ายจากอังกฤษไปอิตาลีเลยเหรอมันจะปรับตัวปรับอะไรยังไงจะนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปเนี่ยแต่มามองอีกมุมนึงมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเพราะว่าตำแหน่งงานมันไม่ใช่ไปนั่งในออฟฟิศฮะ ตำแหน่งงานเนี่ยก็คือมันก็ต้องติดสอยห้อยตามนักแข่งไปอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็เลยคิดว่า ไอ้การที่แบบว่าอันนี้เราอาจจะไม่ได้คิดเกี่ยวกับรถแข่งนะอาจจะคิดว่าถ้าจะไปยังไงล่ะไกลห่างจากครอบครัวจากโน้นจากนี่อะไรต่างๆมันจะยากลำบากไหมเหตุผลตรงนี้เนี่ย คือถ้าคุณยังอยู่ตรงนี้นะคุณก็ต้องเดินทางรอบโลกไปกับทีมไปกับนักแข่งกันอยู่แล้วใช่ไหม ก็เลยมองว่า <coughs> ถ้าจะเอาเหตุผลตรงนี้ว่าเอ้ยผมไปไม่ได้หรอกท่านเซอร์ครับเพราะว่ามันลำบากนะครับครอบครัวอะไรต่างๆเนี่ยเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรมันจะจัดสรรลำบากถ้าเป็นเหตุผลนี้ผมว่าน่าจะฟังไม่ขึ้นถ้าเขาจะไม่ไปจริงๆน่าจะเป็นเหตุผลอื่นมากกว่าแล้วเพื่อนๆมองว่าน่าจะเป็นเหตุผลไหนฮะ พูดยากนะ ยังไงถ้าผมเชียร์ว่าน่าจะไปอ่ะเอาจริงๆก็โอเคเปอร์เซ็นต์ที่จะอยู่เนี่ยมันก็มีอยู่แล้วล่ะนะฮะมันก็มีอยู่แล้วแต่ผมมองว่าถ้าชั่งน้ำหนักใส่กันเนี่ย โอกาสที่จะไปผมมองว่าสูงกว่า นะฮะ แต่ Bono เองก็ <coughs> คงจะต้องทำงานอย่างที่บอกไปนะฮะว่า สัญญาอะไรต่างๆมันก็คงจะนู่นนะฮะ <coughs> สนามปิดท้าย นะครับช่วงปลายปีนู่นแหละถึงจะ ประกาศถึงจะอะไรไม่ประกาศ ก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะคุยกันช้าเร็วยังไงเหมือน โตโต้บอกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยว่าช่วงไหนนะช่วง พฤษภาหรือช่วงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับจะต้องมาคุยมาอะไรกันไหม เพราะว่าทาง <coughs> Ferrari เองมันก็ต้องเตรียมตัวสองฝั่งนะเพื่อนๆจะว่าแล้วใช่ไหม คนที่ทำงานกับคาร์ลอสไซน์ในตอนนี้ ผมจำชื่อเขาไม่ได้เหมือนกันนะครับขออภัยนะฮะ จำชื่อเขาไม่ได้เหมือนกัน ก็ จะต้องเตรียมว่าโอเคเขาจะต้องไปทำหน้าที่ส่วนไหนแล้วมันจะต้องมีการสลับกันถูกปะ หรือเขาจะติดสอยห้อยตามคาร์ลอสไซน์ไปเหมือนกันคาร์ลอสไซน์ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปอยู่ทีมไหนอะไรอย่างงี้ไง อันนี้มันก็ต้องทางปลายทางเนี่ยก็ต้องเคลียร์นะฮะ ใน ฐานะที่ว่าจะเอาคนใหม่เข้าไปทีมงานใหม่เข้าไปเนี่ยมันก็ต้องเคลียร์ทีมงานเก่าที่อยู่แล้วใช่ไหมฮะว่าโอเคนักแข่งเขามีผู้ติดตามมานะไม่ได้ว่ามาคนเดียวอย่างเงี้ย แล้วไอ้คนที่ทำงานที่เดิมอยู่เนี่ยจะเป็นยังไง นะครับจะจัดสรรปันส่วนกันยังไงอันนั้นก็คือในปลายทาง ส่วนในต้นทางเนี่ย ก็คือ <coughs> ต้องเตรียมหา ถ้าไม่เตรียมหาก็คือ มันก็ต้องดิวกันไว้เนิ่นๆนั่นก็หมายความว่าเขาก็จะต้องตัดสินใจนะครับว่าจะเอาใครมาแทนกันแน่ นะฮะไอ้4คน5คนรายชื่อที่ข่าวเขาปั่นกระแสกันมาเนี่ยจะเป็นใคร ทั้งอลอนโซทั้ง โอคองทั้งอัลบอน โอ้เยอะแยะมากมายนะครับที่เขาปั่นๆกันมาเนี่ย ก็สรุปก็คือถ้าได้สักคนหนึ่งมาอย่างเงี้ยมันก็ต้องมาดูที่ตำแหน่งเนี้ยโอเคนะครับวิศวกร คนเนี้ย ที่จะสื่อสารกันผ่านวิทยุเนี่ย นักแข่งคนใหม่เนี่ยเขาจะเอาใครล่ะเขาก็ต้องเอาคนเก่า ที่เคยทำงานหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้หรือ จะต้องแบบว่ามาหาใหม่ครั้งหนึ่งจะต้องเป็นหน้าที่ของ Mercedes ในการจัดหาหรือเปล่ายังไงก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งอยู่เหมือนกัน นะครับแต่เพื่อนๆครับก็ถือว่าเป็นสีสันเป็นมีมที่เราเคยเอาไปแซวมาอะไรกันอยู่ประจำนั่นแหละนะฮะระหว่างท่านเซอร์กับ Bono ผมเองก็ถ้าเกิดเขาสองคนจะต้องแยกจากกันจริงๆมันก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าใจหายอยู่เหมือนกันนะ เพราะเราฟังมาเนิ่นนานหลายปีใช่ไหมฮะ Bono เขาก็จะมีเอกลักษณ์จนแบบว่าเวลาคุยกับท่านเซอร์มันก็จะมันจะเกิดเป็นมีมเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย <laughs> ถ้าปีนี้จะเป็นการร่วมงานกันปีสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะดู มันก็รู้สึกว่าใจหายวุบหนึ่งเหมือนกันนะฮะเสียงนี้ที่คุ้นเคยอะไรทำนองนั้นไงแต่ถ้าก็จะติดสอยห้อยตามกันไป มันก็ยังไงล่ะแผน Ferrari ก็เนี่ยนะฮะมันจะเป็นอยู่แบบนี้แล้วท่านเซอร์เนี่ย จะไว้ใจ <laughs> หรือเปล่ายังไงผมก็เลยถึงได้กล้าเดาไงว่าท่านเซอร์คงจะต้องยังไงก็ต้องเค้นเอา Bono เนี่ยติดสอยห้อยตามตัวเองไปให้ได้หรอมั้งคงไม่ไปหา <laughs> ให้ Ferrari จัดสรรให้เราเรื่องนี้นะครับแต่มันจะออกมาในรูปแบบไหนยังไงผมคิดว่ามันก็คงไม่นานเกินรอหรอกฮะ เพราะว่า โอเคนะครับมันลงหลักปักฐานกันไปเรียบร้อยแล้วอะนะครับอะไรต่างๆมันก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วดังนั้นมันก็จะมานู่นๆนี่ๆอยู่ไม่ได้นะฮะแล้วที่สำคัญก็คือถ้ามัน ลงแข่งขันไปแล้วปุ๊บเนี่ยบางทีจะมาคุยเรื่องของทำนองนี้เนี่ยมัน บางทีเขาไม่ค่อยคุยกันนะครับถ้าแข่งก็คือโอเคได้ลงเข้าไปใน pit box แล้วเนี่ยนะครับก็จะทำงานในส่วนนั้นกันไปอันนี้เป็นเรื่องราวของออฟฟิศผมเลยคิดว่าเขาน่าจะจัดการก่อนให้มันจบเลยหรือเปล่าอ่ะคอยดูคอยลุ้นกันนะครับเพื่อนๆล่ะฮะอยากให้ไปไหม นะฮะอยากให้ Bono ไปกับท่านเซอร์ไหมหรือว่าอยากให้อยู่ที่เดิมหรือยังไงไม่รู้อ่ะว่ากันมาครับลาไปก่อนนะครับวันนี้ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพกันด้วยสวัสดีทุกคนครับ